ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าน่าจะยังคงความแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ก็มองว่าน่าจะเป็นแนวต้านระดับสำคัญที่ทำให้ตลาดย่อตัวลงได้ในระหว่างทางนะคะ ปัจจัยที่ดูอัปเดตในช่วงนี้อาจจะไม่ดูไม่ค่อยโดดเด่นทั้งภายในภายนอกนะคะสำหรับเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจจากปัจจัยภายนอกยังถือว่าค่อนข้าง mix นะคะ อย่างที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเมื่อวานมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังถือว่ายังคงให้ภาพที่ไม่ได้มี direction ที่ชัดเจนนะคะสำหรับบางตัวที่ดูดีขึ้นหรือดีกว่าคาดบางตัวที่ดูแย่กว่าคาดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ซึ่งออกมาค่อนข้างจะผิดความคาดหมายของตลาดนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็การย่อตัวลงของราคาพลังงานเนี่ยก็ค่อนข้างมีส่วนกดดันหุ้นน้ำมันอยู่นะคะ สำหรับปัจจัยภายในบ้านเราเองเมื่อวานประกาศตัวเลขส่งออกออกมาเดือนตุลาคมเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาที่ สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะทำให้คาดการณ์ในเรื่องของการเติบโตของการส่งออกในปีนี้น่าจะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าก็ยังดีกว่าระดับที่เคยมองไว้ว่าน่าจะไม่ไม่โตเลยหรือโตที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะก็ยังคง มองว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรดูที่ดูโดดเด่นในตอนนี้อาจจะจับตาดูการแกว่งตัวผันผวนของตัว flow ต่างๆนะคะซึ่งจะเห็นแรงซื้อของต่างชาติเข้ามาในระยะหลังนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังคงมองภาพ pattern การเทรดของต่างชาติเนี่ยในช่วงปลายปีน่าจะดูอ่อนอ่อนลงนะคะเพราะฉะนั้นในเดือน ธันวาคมก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรออกมาสำหรับกลุ่มต่างชาติเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ฝากความหวังไว้มากนะคะในส่วนของกองทุนเนี่ยในช่วงหลายวันมานี้เริ่มมีการขายสุทธิออกมานะคะทั้งในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์ยังคงต้องจับตาดูต่อนะคะซึ่งเรายังคงมองว่า บทบาทของกองทุนน่าจะมีมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่มีแรงซื้อกองทุนเข้ามานะคะ เราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นตัวที่มีบทบาทค่อนข้างมากในเดือนหน้านะคะส่วนตัวบัญชีหลักทรัพย์เนี่ยพบว่ามีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ต้นเดือนมานี้เนี่ย พบว่ามียอดซื้อสุทธิรวมกันกว่า เก้าจุดสี่ พันล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะก็น่าระวังเรื่องของแรงขายทำกำไรในระหว่างทางด้วย nature ของตัว บัญชีบลเนี่ยซึ่งมักจะไม่ถือ หุ้นนานนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าระวังแรงขายทำกำไรที่จะมีมากขึ้นตามมานะคะเพราะฉะนั้นกรอบเรายังคงมองที่เดิมนะคะคิดว่าแถว หนึ่งพันหกร้อย จุดน่าจะเป็นจุดที่น่า สมควรที่จะมีการ take profit สำหรับการเทรดในระยะสั้นนะคะสำหรับ พวกที่ลงทุนในระยะกลางหรือยาวที่จะรอสะสมหุ้นเนี่ยก็ ยังมองหุ้น Big Cap น่าสนใจนะคะในช่วงที่อ่อนตัวนะคะก็ยังเป็นตัวเดิมๆที่เรามองนะคะอย่าง Overweight ในกลุ่มธนาคารเราก็ยังคงชอบ KBank เค ที บี อยู่นะคะ Advance ซี พี ออล นะคะส่วนตัวหุ้นเก็งกำไรลุ้นเข้า เซ็ต ห้าสิบ นะคะโดยปกติเนี่ยก็จะมีการเก็งกำไรในช่วงก่อน การประกาศประมาณสักสามสัปดาห์นะคะซึ่งก็โดยปกติจะประกาศ ตัวรายชื่อที่เข้าออก การคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อย แล้วก็ เซ็ต เอช ดี เนี่ยในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมนะคะก็อาจจะเริ่มมีการแรงเก็งกำไรเข้ามาในระหว่างทางนะคะซึ่ง ตัว list หุ้นที่คาดว่าจะมีการเข้าออก ในการคำนวณเนี่ยสำหรับตัวที่เข้าใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยซึ่งมักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษเนี่ยนอกจากตัว เค ที เอส ที่ คาดการณ์กันในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเริ่มมีตัวชอการช่างแล้วก็ตัวศุภาลัยโผล่เข้ามาใน list ด้วยนะคะก็อาจจะเป็นตัวที่มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในระหว่างทางจนกว่าจะมีการประกาศความชัดเจนในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นนะคะยังคงไว้ทุกตัวนะคะ เอส เอฟ บี จี เอช เค ที บี แล้วก็ตัว บี เอ นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะมีตัว ซี บี จี นะคะ ซี ดี จี เอ เจ ดี นะคะ พี อี นะคะ ที เอฟ ดี จี บี เอ็กซ์ นะคะเอ่อ M-Link นะคะ ที เอฟ ดี วอ สอง นะคะ เอส แอล ซี เอ่อ ไท นะคะแล้วก็ตัว Cyber นะคะตัวที่มีโอกาสครบเกณฑ์ที่ต้องจับตาดูนะคะ ไอ ที ดี เอ ซี ดี Genco นะคะ ซี อี ไอ เค ที พี แล้วก็ตัว ที เอช ค่ะ หุ้นในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานมีตัดขาดทุนตัวหนึ่งนะคะสำหรับแรงเหวี่ยงในการเทรดระหว่างวันคือตัวเอ่อ เอ็ม ที แอล เอส นะคะแล้วก็ในส่วนของหุ้นที่ นำเสนอเข้าใหม่วันนี้นะคะมีสามตัวตัวแรกคือตัวชอการช่างนะคะตัวนี้ก็มองเก็งกำไรสองเรื่องนะคะเรื่องแรกเลยก็คือการลุ้นเข้า เซ็ต ห้าสิบ นะคะ สองก็คือเรื่องของการลุ้นงานรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะที่อาจจะประกาศผลการประมูลทางเทคนิคแล้วก็การประมูลด้านราคานะคะในขณะที่เรายังคงชอบ ซี เค มากสุดนะคะในแง่ของ backlog แล้วก็มีธุรกิจหลากหลายนะคะถัวความเสี่ยงในส่วนของธุรกิจรับเหมานะคะให้เข้าซื้อ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า รอทำกำไร ยี่สิบหกบาทตัดขาดทุน ยี่สิบเก้าบาทนะคะตัวที่สองศุภาลัยนะคะเรื่องแรกก็คงจะมีลุ้นในเรื่องของเอ่อ เซ็ต ห้าสิบ นะคะที่จะเข้าไปสู่การคำนวณเอ่อซึ่งจะประกาศในรอบเดือนธันวาคมนี้นะคะโดยจากเชิงสถิติเนี่ยพบว่าควรซื้อหุ้น ที่เก็งกำไรในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็ที่จะประกาศเข้ามาคำนวณใน list เนี่ยก่อนการวันประกาศประมาณสักสามสัปดาห์นะคะก็ถึงแม้ว่าตัวศุภาลัยเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ มักจะเข้าออกจากการคำนวณดัชนีค่อนข้างบ่อยนะคะแต่อย่างไรก็ดีในเชิงพื้นฐานแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งนะคะโดยราคาพื้นฐานปีห้าแปดอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทนะคะให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า เราทำกำไร ยี่สิบหกบาทห้าสิบ ตัดขาดทุน ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะคะ ตัวที่สามนะคะได้แก่ตัว บี เจ ซี เอช ไอ นะคะราคาหุ้นเนี่ยได้ปรับตัวลงมามากนะคะไม่ได้สะท้อนงานที่มีอยู่ในมือณปัจจุบันอีกทั้ง ทางฝ่ายเนี่ยมองว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสชนะงานประมูลเพิ่มเติมนะคะมูลค่าประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องของโครงการ เอ พี แอล เอ็น จี นะคะที่ใกล้จบลงในไตรมาสแรกปีห้าแปดนะคะคาดว่าจะรู้ผลในเร็ว อย่างเร็วในปลายปีนี้หรือว่าอย่างช้าในไตรมาสที่หนึ่งปีห้าแปดนะคะให้เข้าซื้อ เอ ที โอ เราทำกำไร สามสิบหกบาทยี่สิบห้า ตัดขาดทุนที่ สามสิบสาม บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นยังคงถือสถานะต่อนะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นได้แก่ตัว เค ที เอส นะคะ อี โฟร์ แอล บี เอ เค ที บี แล้วก็ตัว บี จี เอช ค่ะ ในส่วนของหุ้น เอส บี แอล นะคะอัปเดตในส่วนของตัว Delta ที่ให้ short sell ไปนะคะ ก็มี Take Profit ออกมานะคะ เมื่อวานนี้ส่วนตัว เค เค พี ยังถือสถานะต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ